ชาวราศีกุมภ์ ท่าน มีเกณฑ์ที่อยากจะได้ ลาภทรัพย์โชคใหญ่ ลาภลอยโชคใหญ่ อาจจะได้จากการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน จาก สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกุมภ์ในเรื่องของที่มาของโชคลาภการเงินของชาวราศีกุมภ์ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2568 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีกุมภ์นะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่จากอะไรนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภใหญ่ลาภลอยจากอะไรนะครับนะจากใครจากลักษณะคนแบบไหนจากเหตุการณ์แบบใดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชาวราศีกุมภ์นะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มา วันนี้นะครับไพ่ของชาวราศีกุมภ์นะครับถือว่ามีไพ่การเงินที่เป็นโชคลาภเนี่ย อันนี้ขึ้นมาหลายใบเลยนะครับนะแล้วก็เป็นไพ่ที่ มีผลมีคำทำนายที่เกี่ยวกับเรื่องของลาภลอยด้วย นะครับแล้ววันนี้นะครับ10ใบไพ่10ใบที่อาจารย์เปิดขึ้นมาเนี่ย เป็นอะไรที่เรียกว่า ไพ่เนี่ยนะครับก็พยายามที่จะบอกเรื่องราวหรือว่าที่มาของโชคลาภของชาวราศีกุมภ์เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควรเลยนะครับนะเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่า10ใบนะครับ ที่อาจารย์เปิดมาเนี่ยไพ่10ใบที่อาจารย์เปิดมาเนี่ยมีไพ่อะไรบ้างนะครับ มาดูกันที่ ไพ่ใบแรกกันนะครับ ตำแหน่งที่1นะครับเป็นราชินี ถือดาบนะครับไพ่ราชินีถือดาบนะครับหมายถึงความมั่นคง นะครับหมายถึง ความแน่วแน่หมายถึงความรับผิดชอบ นะครับหมายถึงการออกปาก นะครับการให้ความช่วยเหลือ ดุจดั่งราชินีนะครับถือนะครับดาบขึ้นมานะครับเป็นลักษณะที่เป็นเหล็กแหลมนะครับในไพ่เนี่ยนะครับขึ้นมานะครับล้อมรอบไปด้วยเมฆนะฮะ อยู่ที่สูงแสดงว่านี่มีเมฆแสดงว่าอยู่ที่สูงนะเนี่ยนะครับนะ มีเก้าอี้นะครับ นะฮะถือว่าอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นที่นั่งหรือว่าที่มันเป็นที่นั่งสูงๆอะไรแบบนี้ได้นะครับ ตำแหน่งที่2นะครับเป็นไพ่6ไม้เท้านะครับไพ่6ไม้เท้า ความหมายของไพ่เขาก็คือ สิ่งที่ลุ้นรอคอย มีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ นะสิ่งที่ลุ้นรอคอยมาเนิ่นนานแล้วนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะสมหวังประสบความสำเร็จ ไพ่6ไม้เท้านะครับตรงนี้นะครับนะไพ่หมายเลข6นะครับ อะไรก็ตามที่ ตามกันมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับไพ่ตัวนี้นะครับไพ่ใบนี้ เป็นความหมายของไพ่เนี่ยนะครับก็คือ อะไรที่ตามมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยมันจะสำเร็จสมหวังนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งที่3เป็นไพ่ พระราชาถือถ้วยนะครับนะ มีน้ำล้อมรอบนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับก็จะหมายถึงนักบวชหมายถึงพระสงฆ์องค์เจ้า หมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะหมายถึงผ้าคลุมที่เป็นสีเหลืองๆส้มๆอันนี้นะครับลักษณะบุคคลจะเป็นลักษณะบุคคลที่เป็นอาจจะเป็นนักบวช นะเป็นพระนะครับ เป็นพระเครื่องหรือเป็นวัตถุมงคล ลักษณะบุคคลจะเป็น ผู้ชายผิวขาว ออกจีนๆหน่อยนะครับผมเกรียนๆนะครับหรือว่า ผมโล้นหัวโล้นนะ ตำแหน่งที่4นะครับเป็นไพ่8เหรียญ ไพ่8เหรียญนะครับหมายถึงการลงทุนทางด้านการเงินนะ ไพ่หมายเลข8นะครับนะหมายถึงการลงทุนด้านการเงินนะครับหมายถึงเหรียญ นะใครที่มีเหรียญอะไรที่มันเก่าเก็บอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะมีโชคลาภกับสิ่งนั้นก็เป็นได้นะ อาจจะมีเลขที่เหรียญอะไรแบบนี้ที่ท่านเก็บไว้นะครับ อะไรที่มันเกี่ยวกับที่มันเป็นแบบแบ่งสรรปันส่วนเนี่ยที่มันขึ้นว่าแบ่งๆเนี่ยอันเนี้ยนะครับ มีลาภใหญ่และไพ่8เหรียญนะครับเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่า เด่นเรื่องของโชคลาภการเงินด้วยนะครับอันนี้ มาดูที่ตำแหน่งที่5นะครับตำแหน่งที่5เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะครับไพ่อัศวินถือไม้เท้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่เป็นเรื่องของความเร็วยานพาหนะนะครับเช่นรถมอเตอร์ไซค์ นะครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับเนี่ย นะ ถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีความเร็วนะครับเป็นสิ่งที่มีความเร็วนะครับเป็น2ล้อนะครับ ท่านอาจจะได้ ลาภทรัพย์โชคใหญ่จากมอเตอร์ไซค์ก็เป็นได้นะอาจจะได้จากเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์ก็เป็นได้นะครับนะ ตำแหน่งที่6นะครับเป็นไพ่ The Lover นะครับไพ่ The Lover เป็นไพ่หมายเลข6นะครับวันนี้หมายเลข6ขึ้นมาหลายใบเลยนะครับ นะ ไพ่ The Lover นะครับหมายถึงความรักหมายถึงคนรักนะครับนะหมายถึง อะไรก็ตามที่มันดูเป็นเหมือนดอกไม้นะครับกระถางดอกไม้อะไรแบบนี้ นะเกี่ยวกับคนรักไพ่แบบนี้นะครับอันนี้ขึ้นมาเกี่ยวกับคนรักนะครับอาจจะเป็นไม่ได้ว่าคนรักของท่านนะครับนะให้โชคแก่ท่านนะ อาจจะมาพูดคุยกันในเรื่องของโชคลาภนะครับ สิ่งนั้นก็อาจจะเป็น ที่มาของโชคลาภของท่านก็เป็นได้ของชาวราศีกุมนะครับ อะไรที่มันดูเป็นเหมือนขนนกนะครับ ตำแหน่งที่7นะครับเป็นไพ่3ถ้วยนะครับไพ่หมายเลข3นะครับ เหมือนมีผ้า3สีผ้า3ผืน ผ้าต่างๆนะครับวันนี้แล้วก็ฉลองชัย นะมีคนฉลองชัยประสบความสำเร็จสมหวัง นะครับอันนี้คือไพ่ที่ดีนะครับไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความสมหวังต่างๆใครคาดหวังเรื่องของโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่อาจจะสมหวังประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้นะครับนะ มาดูที่ตำแหน่งที่8นะครับ ตำแหน่งที่8เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า ไพ่เด็กถือไม้เท้านะครับหมายถึงข่าวดี นะหมายถึง มีคนมาพูดคุยเรื่องโชคลาภต่างๆนะครับ นะมีคนอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องของโชคลาภการเงิน วันนี้นะครับตำแหน่งที่8เนี่ยก็จะหมายถึงเพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้องนะครับอาจจะมีญาติพี่น้องนะครับนะมาพูดมาคุยเรื่องของโชคลาภต่างๆนะตรงนี้ ก็อาจจะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีโชคมีลาภขึ้นมาก็เป็นได้นะครับนะอาจจะมี อะไรที่เป็นแบบว่าพูดคุยกันมีลงมีเลขอะไรพูดคุยกันแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นที่มาของโชคลาภการเงินของชาวราศีกุมก็เป็นได้ครับ ตำแหน่งที่9เป็นไพ่สามเหรียญ นะครับ ไพ่สามเหรียญนะครับหมายถึงโชคลาภทรัพย์โชคใหญ่ หมายถึงการเงินที่ เป็นโชคลาภที่ไหลเข้าไม่ขาดนะครับ มีทั้งเก่าทั้งใหม่ นะครับสังเกตได้ว่ามีการซื้อขายอยู่หน้าประตู นะครับท่านอาจจะไปเจอโชคลาภหน้าประตูที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้เกี่ยวกับวัดหน้าประตูวัดประตูโบสถ์นะครับหน้าประตูบ้าน หน้าประตู ร้านสะดวกซื้อเพราะว่านี้นะครับถ้าเป็นสามเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวกับพวกการค้าการขายร้านสะดวกซื้ออะไรพวกนี้นะ ตำแหน่งที่10นะครับเป็น5ดาบนะไพ่หมายเลข5นะครับอันนี้แป๊บนึง อันนี้ไพ่สามเหรียญนะครับไพ่หมายเลข3นะครับอันนี้ไพ่หมายเลข5นะครับ5ดาบ เขาบอกว่าถ้าตามเนี่ยความหมายของไพ่เนี่ยเขาเรียกว่าถอดใจ นะหมายถึงว่า ถ้าชาวราศี กุมนะครับท่านตามอะไรอยู่ในเรื่องของโชคลาภตามการลงทุนตามลงตามเลขอะไรก็ตาม ตามจนถอดใจแล้วนะครับไพ่เขาเตือนมาว่า ให้ลองอีกสักทีหนึ่งนะครับถ้าแบบนี้บอกว่าเป็นสิ่งที่ท่านถอดใจ นะครับแล้วก็ไปบวกกับนี่อันนี้อะไรไพ่ หกไม้เท้าที่รอมันเนิ่นนานแสดงว่า อาจจะต้องสู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงจะสำเร็จนะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมา วิเคราะห์อีกทีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราดูแยกไปเดี๋ยวอาจารย์จะรวมมาอีกทีหนึ่งว่าอาจารย์เห็นอะไรในไพ่10ใบนี้นะครับที่มันแบบแคบลงมาอีกนิดหนึ่งนะ มาดูที่ไพ่ใบแรกนะครับไพ่ราชินี ถือดาบนะครับ ราชินีถือดาบนะครับหมายถึง นะการดูแลผู้คนการออกปากนะครับความการมั่นคงในสิ่งที่คิดอยู่นะอันนี้ มาประกบคู่กับไพ่ หกไม้เท้า นะครับ ไพ่หกไม้เท้านะครับสิ่งที่ลุ้นรอคอยมาเนิ่นนาน แสดงว่ามั่นคงและที่เรียกว่าอาจจะต้องตามกันอีกอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะได้โชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่มันแบ่งๆอะไรที่มันแบ่งๆนะ เนิ่นนานอะไรที่มันแบ่งๆนะครับนะครับอาจจะเป็นเลขที่อยู่ในอะไรก็ตามที่เป็นหน่วยการลงทุนทางด้านการเงินนะครับ หรือว่าเป็นเหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญต่างๆที่ท่านเก็บสะสมไว้ อะไรแบบนี้ นะ มาดูที่ระนาบด้านบนนะครับ มีไพ่ The Lover มีไพ่ ที่เกี่ยวกับเป็นไพ่พระราชาถือถ้วย นะอันนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของที่อาจารย์เห็นนะ เรื่องเกี่ยวกับคนรักนะครับอาจจะมีคนรักมาพูด มาคุยนะครับ ตรงนี้นะครับให้ พระราชาถือถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาด้วย ถ้าชาวราศีกุมภ์นะครับ ไปขอความคิดเห็นในเรื่องของโชคลาภ จากคนรักของท่านอันนี้ทำนายว่า คนรักของท่านเนี่ยก็เป็นคนที่อาจจะให้โชคลาภแก่ชาวราศีกุมภ์ก็เป็นได้นะครับ มาดูที่ทางด้าน ระนาบด้านล่างตรงนี้นะครับนะ ก็จะเป็น ไพ่ อัศวินถือไม้เท้าซึ่งบ่งบอกถึงความเร็ว นะเพราะว่าผู้ชายขี่ม้าในความรวดเร็วอาจจะเป็นพวกรถมอเตอร์ไซค์นะครับนะอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีไพ่3ถ้วยประกบขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ตำแหน่งที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นตำแหน่งของคนรักด้วย อาจจะได้ลาภทรัพย์จากมอเตอร์ไซค์จากคนรักของคนรักของท่านก็เป็นได้ นะครับหรือใครที่ไม่ได้มีคนรักก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ของญาติพี่น้องนะครับหรือว่าลูกหลานของท่านได้ นะอันนี้ นะครับอาจจะเป็นเลขทะเบียนรถอะไรมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้นะครับ มาดูที่3ไพ่แนวตั้งนะครับไพ่3ใบแนวตั้ง มีไพ่อะไรมีไพ่เด็กถือไม้เท้าข่าวดีจากญาติพี่น้อง นะครับ ข่าวดีจากเพื่อนนะครับ มีการเงินขึ้นมาด้วยนะครับ มีไพ่5ดาบขึ้นมานะครับนะอันนี้ไพ่แห่งความท้อใจหมายถึงว่าอันเนี้ยถ้าอันเนี้ยนะ อาจจะต้องแบบตามเรื่องของโชคลาภที่ท่านเคยไปลงทุนไว้เนี่ยตามอีกทีถ้าแบบนี้นะครับแล้วก็บังเอิญเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของที่ มีเพื่อนมีฝูงมีคนรักนะครับนะหรือว่ามีญาติพี่น้องเนี่ย นะครับพูดในเรื่องของโชคลาภอะไรบางอย่างที่มันไปตรงกับสิ่งที่ท่านคิดในใจ นะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ท่านเคยลงทุนมาแล้วอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยถ้ามันตรงกันแบบนี้ให้ท่านลองอีกทีนะมีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จ กับโชคลาภที่ท่านคิดเอาไว้ในใจหรือว่าเพิ่งที่ลงทุนผ่านๆมานะครับก็อย่าเพิ่งถอดใจให้ตามไปก่อนอันนี้ไพ่เขาบอกแบบนี้ นะวันนี้ สรุปนะครับ ชาวราศีกุม ท่าน มีเกณฑ์ที่อยากจะได้ ลาภทรัพย์โชคใหญ่ ลาภลอยโชคใหญ่ อาจจะได้จับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน จาก รถมอเตอร์ไซค์ นะครับ อาจจะได้ลาภโชคใหญ่นะครับจากรถมอเตอร์ไซค์ของคนรักของท่าน นะครับ อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับจากรถมอเตอร์ไซค์ของลูกของหลานถ้าใครไม่มีแฟน นะ หรือถ้าใครนะครับที่ไม่มีลูกมีหลานก็อาจจะได้ลาภทรัพย์จากรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนของท่านหรือญาติพี่น้องของท่านนะครับ อะไรก็ตามที่ท่านเคยลงทุนเอาไว้นะครับเลขอะไรต่างๆที่เคยลงทุนเอาไว้นะครับ ให้ลงทุนตามอีกครั้งนะครับอันนี้ไพ่แนะนำนะครับเป็นคำทำนายของไพ่นะครับนะท่านก็อาจจะประสบความสำเร็จ ก็เป็นได้นะครับอาจจะสมหวังเรื่องของเงินก้อนใหญ่นะครับนะการลงทุนที่เคยลงทุนเอาไว้นะครับอาจจะสมหวังประสบความสำเร็จอาจจะได้ ลาภก้อนใหญ่อาจจะได้การเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับนะ อาจจะได้โชคลาภจากคนที่เป็นลักษณะ ผิวขาว นะครับผมเกรียนๆนะลักษณะ ไม่ผอมไม่อ้วน นะครับนะหรืออาจจะได้โชคลาภจากพระสงฆ์องค์เจ้าหรือวัตถุมงคลต่างๆนะครับ อาจได้ลาภการเงินจาก การที่มีเพื่อนหรือญาติพี่น้องนะครับมาพูดคุยเรื่องโชคลาภ อะไรแบบนี้นะครับนะอาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับที่หน้าประตูบ้านหรือหน้าประตูวัดหรือหน้าประตูร้านสะดวกซื้อนะครับ อะไรที่เคยลงทุนเอาไว้นะครับนะคำทำนายของไพ่บอกว่าให้ลองลงทุนอีกครั้งนะครับท่านก็อาจจะมีความสำเร็จสมหวังในเรื่องของการได้ลาภใหญ่ได้โชคใหญ่ก็เป็นได้นะครับนะดวงชาวราศีกุมนะครับถือว่าเป็นดวงที่อาจจะมีลาภทรัพย์โชคใหญ่ เข้ามานะครับนะเป็นดวงที่ดวงเปิดลาภการเงินนะครับนะวันนี้นะครับ เลขของไพ่เนี่ยนะครับนะที่ออกมาบ่อยก็จะเป็นเลข6กับไพ่ที่เป็นเลข3แล้วก็มีเลข5ตามมาสุดท้ายนะครับหน้านี้ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มานะครับก็ต้องบอกว่า ถ้า ชาวราศีกุมท่านใดนะครับที่จะนำข้อมูลนี้นะครับไปลงทุนไปอะไรต่างๆ ท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับเพราะว่า วันนี้นะครับอาจารย์ดูดวงนะครับก็เป็นคำทำนายนะครับนะก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นดวงของชาวราศีกุมนะครับในเรื่องของที่มาของโชคลาภการเงินของชาวราศีกุมในช่วงวันที่1ถึง15 เมษายน 2568 นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีกุมภ์นะครับ ไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศ ไหว้ขอพรกับพระยาครุฑ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภ ให้กับชาว ราศีกุมภ์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ